รวมทั้งสิ้นแล้วประมาณ
เขียนเหรอ
27 ล้านคน ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันที่ผ่านเกณฑ์ รวมถึงกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะ .com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ทั้ง 3 กลุ่มนี้มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแล้วกว่า 27 ล้านคน ซึ่งเงินก็จะทยอยโอนให้ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้นะครับ
เดี๋ยวจับลงมาเย็นมาไปดู ดื้อนะ
ก็คือกลุ่มบัตรคนจนก็เริ่มโอนไปแล้วตั้งแต่ 5 กุมภาที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มคนละครึ่ง กลุ่มเราเที่ยวด้วยกัน และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะเริ่มได้รับเงินตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
น้อยมินนี่อย่าเถียงสิลูก
ส่วนกลุ่มผู้ที่ ได้รับแจ้งว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ
มันไม่ใช่กระดานเขียนนะสมุดหนูอยู่ไหนล่ะสมุดน่ะอยู่ไหน
เนื่องจากสาเหตุต่างๆก็ว่ากันไปแต่ละคนนั้น ท่านยังมีโอกาสในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ หรือว่ายื่นอุทธรณ์ให้ทางกระทรวงการคลังนั้นมีการตรวจสอบข้อมูลของท่านใหม่
ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สไป เหม็นแล้ว
นะครับ ซึ่งท่านสามารถยื่นได้ที่เว็บไซต์เราชนะ
มันเอานั้นมาว่าลูกมาเร็วมา
.com ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ถึง
มาระบายสีอันนั้นแหละ
8 มีนาคม 64 นะครับ ขณะเดียวกันผู้ที่ไปลงทะเบียนแล้ว
ไปเนี่ยแพมเพิร์สเต็มแล้วไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนไปให้ป๊าป๊าเปลี่ยนแพมเพิร์สไปมินนี่ไป
และได้รับแจ้งว่าท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จ ท่านก็ยังสามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ
แบบนี้เวียนหัวเนี่ยไป
ที่เว็บไซต์เราชนะ
มินนี่ขา
.com ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 ในเวลา 5 ทุ่ม